รถยนต์สวยสไตล์ผู้บริหารแต่ว่าพนักงานสามารถผ่อนได้ สวัสดีค่ะ พบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ กับรายการแนนไนตรัส by เก่งพระราม 9 ค่ะ พบกับการรีวิวรถฉบับผู้หญิงผู้หญิงนะคะ และสถานที่นะคะก็เป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้เลย ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ค่ะ ของเราเนี่ยมีสาขาเดียวนะคะ อยู่ที่ถนนพระราม 9 ซอย 37 ค่ะ และรถยนต์ที่แนนอยากจะเอามารีวิวในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถยนต์ที่แบบว่า Exclusive ขึ้นมาหน่อยนะคะ สวยสไตล์ผู้บริหารแต่ว่าพนักงานสามารถผ่อนได้ อยากรู้กันแล้วสิว่าจะเป็นรถยนต์อะไร นี่เลยค่ะ Nissan Sylphy นะคะ 1.8V ค่ะ ปี 2016 สีดำนะคะ ดูสวยดูหล่อดูเท่ดูดันแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเนี่ยเป็นรถเก๋งซีดานขนาดกลาง แต่ว่าออกแบบให้ดูพรีเมียมดูหรูหรา ด้านหน้าของเขานะคะก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ และมีไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ด้านกระจังหน้านะคะก็เป็นสีดำตกแต่งด้วยโครเมียม ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ของ Nissan เป็นโครเมียมค่ะ ก็คือดูสวยงาม ดู exclusive ดูหรูหรา ล้อของเขานะคะ เป็นล้อเดิมอลูมิเนียมโรงงานนะคะ ขอบ 16 นะคะคันนี้กระจกนะคะ ก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะ พูดมาถึงตรงนี้แล้วสนใจกันแล้วล่ะสิสำหรับใครที่ใจร้อนนะคะ สายด่วนมาที่ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ดูด้านหน้ากันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูห้องเครื่องของ Nissan Sylphy คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,800 ซีซี เครื่องยนต์ตรงนี้นะคะ นี่เลยฝาครอบเครื่องนะคะ ก็ยังเป็นโลโก้ Nissan ก็คือเดิมๆ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยโดนแกะ ไม่เคยโดนไขแก้มซ้าย แก้มขวาก็เดิมๆเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ อยู่เหมือนเดิมไม่มีขยับค่ะ และฝากระโปรงนะคะ นี่ก็เป็นฝากระโปรงเดิมค่ะ ยังมีตราฉลากมกแล้วก็คำว่า Nissan อยู่ตรงนี้นะคะ ชมด้านหน้ากันไปแล้ว แน่นอนค่ะ เราก็จะไปชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของด้านท้าย Nissan Sylphy คันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าดูหรูหรา ดูสวยงาม ดู exclusive มากๆนะคะ ส่วนในด้านท้ายนี่ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ของ Nissan โครเมียมชื่อรุ่น Sylphy ขนาดกำลังเครื่องยนต์นะคะ 1.8V ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตรงบริเวณกระจกหลังตรงนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความมองเห็นอย่างชัดเจนในขณะที่เราเบรกนะคะ ดูความสวยงามด้านท้ายกันไปแล้ว เดี๋ยวแนนพาไปดูฝากระโปรงในส่วนของด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายของ Nissan Sylphy คันนี้นะคะ กว้างขวางม ก ยัดแนนลงไปได้ 3 คนนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่เก็บของเยอะมากค่ะ คันนี้นะคะ ฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆค่ะ หัวน็อตอยู่เหมือนเดิมไม่มีขยับเลย ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9ของเราเนี่ยเรารับประกันว่ารถทุกคันเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรารับประกันได้เลยว่าคันนี้เดิมๆจริง ๆ ค่ะ ดูด้านท้ายกันไปแล้ว อยากเห็นภายในกันแล้วละสิ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูค่ะ คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับระบบ Immobilizer หรือกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดประตูได้จากปุ่มนี้ด้านนอกได้เลยนะคะ ถ้าหากว่ากุญแจอยู่ในระยะเซ็นเซอร์นะคะ ประตูก็จะเปิด แต่ถ้าหากว่ากุญแจไม่อยู่ในระยะเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็ไม่สามารถเปิดได้ เวลาที่เราจะหยิบกุญแจขึ้นมาไข หรือสตาร์ทเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่ Immobilizer เขาทำมาแล้ว ก็คือไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเลยค่ะ กุญแจจะยังอยู่ในกระเป๋าก็ได้นะคะ ตรงนี้สามารถเปิดประตูรถได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็เปิดได้แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็ลองเข้ามานั่งภายในรถยนต์ Nissan Sylphy คันนี้แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับแนนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยถึงคันนี้เขาจะเป็นรถยนต์ซีดานขนาดกลาง แต่แนนว่าสำหรับแนนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรถขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีความกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ภายในก็ดูสะอาดสวยงามดูสบายตาคันนี้อย่างที่บอกเขาเป็นระบบ Immobilizer หรือกุญแจอัจฉริยะนะคะ เพราะฉะนั้นปุ่มสตาร์ทของเขานี่ค่ะ เป็นปุ่ม Engine Start หรือ Push Start ก็คือเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทนั่นเองนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจบิด ไม่ต้องใช้กุญแจไขเลยตรงนี้ และที่สำคัญนะคะ เขาเพิ่มความหรูหรา exclusive ภายในของเขาเนี่ยเป็นหนังนะคะ สีเบจคอนโซลต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานไม่มีชำรุดค่ะ พวงมาลัยของเขาเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีเบจค่ะคอนโซลกลางหรือแผงประตูด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ ฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆ ก็ค่อนข้างครบครันค่ะสำหรับแนนนะคะ ตรงนี้นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเอาไว้ควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียง แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธแล้วก็รับโทรศัพท์ได้นะคะ ในขณะที่เราขับรถทางไกล เราไม่อยากละสายตาจากท้องถนนนะคะ เราก็สามารถรับโทรศัพท์แล้วคุยผ่าน speakerphone ตรงนี้ได้ ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้จะเป็น Cruise Control ก็คือเป็นระบบควบคุมความเร็วขณะวิ่งทางไกลนะคะเซตค่าความเร็วไว้คงที่นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ทางไกล หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแสงสีขาวค่ะดูสบายตานะคะ ไมล์ของคันนี้นะคะ แค่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นสำหรับรถปี 2016 ตอนนี้ 2020 ก็ 4 ปีแล้วเนาะแต่ไมล์แค่ 90,000 กว่าเนี่ยถือว่าใช้งานอยู่ในระยะทางที่ปกติค่ะ ฟังก์ชันความบันเทิงของคันนี้นะคะ ก็มี CD FM AM Radio นะคะ MP3 แอร์ของเขาก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ตรงช่องนี้จะเป็นช่อง power outlet ค่ะ ระบบเกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ใช้งานได้ง่าย ๆ เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องสำหรับไว้วางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะ แล้วก็มีช่องวางของนี่ช่องเก็บของต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะนี่ Book service ค่ะ คู่มือการใช้งานนะคะ คู่มือการใช้รถ แล้วก็สมุดรับประกัน book service ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบค่ะ อย่างที่บอก รถยนต์ทุกคันของเรานะคะ ตรวจสอบประวัติได้ค่ะ มีไฟตรงกระจกด้านหน้าด้วยสำหรับผู้หญิงอาจจะชอบเนาะบางทีแต่งหน้าหรือทำอะไรในรถเนี่ยค่ะ มีไฟให้ด้วย ดูมาครึ่งคลิปแล้วถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ใจร้อนก็ติดต่อมาที่ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ดูด้านหน้ากันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะนันก็ลองเข้ามานั่งในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่า Nissan Sylphy เขาคิดมาแล้วจริงๆ เพราะว่าภายในห้องโดยสารของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสะดวกสบายค่ะ Headroom หรือว่า Legroom นี่ก็คือกว้างขวางมากๆ เหลือๆนั่งสบายมากๆค่ะ แถมยังไม่พอนะคะ ตรงนี้ยังมีแอร์ด้วยสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอ่ะกลัวร้อนใช่ไหมคะ ก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถวางแก้วน้ำวางเครื่องดื่มได้นะคะ บางทีขับรถทางไกลนะอาจจะหิวน้ำกระหายน้ำนะคะ สามารถวางตรงนี้ได้เลย นี่ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้มีเพิ่มขึ้นมาให้อีกก็คือเป็นช่องตรงนี้ค่ะ พอเปิดมาปุ๊บเราสามารถเอื้อมไปหยิบของจากฝากระโปรงด้านท้ายได้ด้วยนะคะ บางทีเราอาจจะเก็บของไว้ด้านท้ายแล้วต้องการที่จะหยิบไม่ต้องจอดรถค่ะ เปิดตรงนี้แล้วก็เอื้อมไปหยิบได้เลย แผงประตูนะคะก็สะอาดเรียบร้อยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ ตรงนี้มือจับประตูเปิดของเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราค่ะ ด้านข้างก็มีช่องสำหรับวางแก้วน้ำวางขวดน้ำหรือวางสิ่งของได้ด้วยค่ะ ตรงด้านหลังของคนขับกับคนนั่งข้าง สามารถเก็บเอกสารเก็บของได้ด้วย ดูกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ อยากทราบราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันหรือยังคะ ถ้าอยากทราบแล้วเดี๋ยวนั้นพาไปชมราคาเรทผ่อนแล้วก็โปรโมชั่นกันเลยค่ะสำหรับ Nissan Sylphy 1.8V ปี 2016 คันนี้นะคะ ราคาเนี่ยอยู่แค่เพียง 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทนะคะ อย่างที่แดนบอกแล้วในข้างต้นว่าสวย Exclusive ระดับผู้บริหาร แต่ราคาพนักงานผ่อนได้ค่ะ แถมเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ คือการรับประกันหลังการขายนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ เกียร์ แล้วก็กล่อง ECU นะคะ แถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีกด้วยนะคะ 1 ปีทั่วประเทศไทย 24 ชั่วโมงค่ะ สายด่วนมาที่ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ กับรายการแนนไนตรัส by เก่งพระราม 9 ค่ะสำหรับ EP นี้แนนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ